แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง บ้านเจ้าเคยกินบ่ ฝากคำคำนี้ ฝากไปถึงคนแดนไกลเด้อ แถว
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศร่มรื่นอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ มื้อนี้กินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดภารกิจต่อนะครับเนาะ มาเด้อครับ บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ คิดกินข้าวแบบนี้ละ อาหารบ้านเฮามันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง สวัสดีไปทางสวีเดน โปรตุเกส เกาหลีใต้ ไต้หวันนะครับเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง แล้วข้าวเช้ามือปราบจอนนี่ครับ
ตำบักถั่วนะครับ ปิ้งตับไก่ ช่วงนี้พายุเข้าเด้อพี่น้อง ให้ใส่ความระมัดระวังในการเดินทาง
ผมเป็นห่วงครับ
นะครับ บ้านเมืองเฮาทุกมื้อนี้เพิ่นต้องการความรักความสามัคคีนะครับ บางคนก็แสวงหาอำนาจ ก็ตามืดตามัว จนขาดการความรักความสามัคคีและการให้อภัยซึ่งกันและกัน ทุกวันนี้สังคมต้องการสิ่งนี้เป็นอย่างมากนะครับ ความรักความสามัคคีและการให้อภัยนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆ มีคติบอกตนเองว่าจะไม่สร้างปัญหาให้ใครแค่นั้นนะครับ นี่ครับ ลาบเนื้อ บักถั่ว มีโอกาสมาอุบล เรื่องนี้ แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง บ้านเจ้าเคยกินบ่ พี่น้องเจ้า ฝากคำคำนี้ ฝากไปถึงคนแดนไกลเด้อ แถวที่อยู่เยอรมัน เกาหลีใต้ โปรตุเกส สเปน FC จอนนี่นะครับ คำนี้ แกงขี้เหล็กบ้านเฮา ใส่หนังพร้อม แล้วนี่เรียกว่าหนัง หนังควาย มีโอกาสก็มายามผมครับ แซ่บ มีแฮง กินข้าวแล้วก็สิไปภารกิจต่อ มื้อนี้มีภารกิจ ได้รับมอบหมายหลายอย่าง งานในหน้าที่ลงโซเชียลบ่ได้ครับ มันเป็นความลับ สายสืบที่ดีจะต้องปิดบังข้อมูลความลับ แซ่บหลายพี่น้อง ตำบักถั่วเบิ่ง คำใหญ่ๆ สุดยอด ใครมาอุบลก็แวะมายามผมนะครับเด้อ ผู้ใดอยากต้องการห้องพัก ที่พัก ก็ติดต่อได้ทางเพจรีสอร์ทจอนนี่มือปราบด้วยครับ เข้าเพจเฟซบุ๊ก พิมพ์ว่ารีสอร์ทจอนนี่ จะเห็นเบอร์โทร ไปช่องทางจองห้องพัก อร่อยมาก แซ่บ เอามึง ผักขี้เหล็ก บ้านเฮา มื้อนี้ลูกสาวกับลูกชายไปโรงเรียน ภรรยาก็ไปเฮ็ดธุรกรรมทางการเงินเพิ่น ผมก็อยู่กับลูกน้อง พวกฟาร์มไก่ฟาร์มควาย เดี๋ยวจักหน่อยกินข้าวแล้วสิลงไปตรวจ ไล่เตะแกะ ไล่คัดแข็งไก่น้อย ไก่หนุ่มขึ้นใหม่ เลยเบิ่งควายงาม ฝนตกหนักครับ ตรงหน้าผม ฝนตกบ่ได้เซา บรรยากาศดีแฮง ร่มรื่น เอามา ตำบักถั่วพี่น้อง ปิ้งตับไก่ มึง ปิ้งตับไก่ กินกับตำบักถั่ว มึง สุดยอด สุดยอด อีสานบ้านเฮา แซ่บหลาย ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ กินกับตำบักถั่ว สุดท้ายนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผ่านมาอุบล แวะมาเที่ยวหาผมได้นะครับ มาเที่ยวอุบลราชธานี แล้วก็หากมีโอกาสมาทานข้าวที่ร้านจอนนี่แซ่บนะครับ อยู่ใกล้ๆ กับทุ่งศรีเมืองครับ คำสุดท้าย ฝากไปฮอดผู้สาว ทุกผู้ทุกคน ครับ เอาอีกคำหนึ่ง ซดแซ่บๆ ฝากไปพวกหาพวกหน้าตาดีแต่บ่จริงใจ